สวัสดีค่ะ พบกับ TipTan React
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา react รายการ Unknown Weekly INTO one อี พี แปด ค่ะ
ไปเลยเด้อ
อือฮึ ชอบอะเนาะ
อืม
สวยอะ
เว้ยหมาตัวนี้เนี่ย
对我来说，呃，发音还有呃理解
ได้เจอพี่หวานนานละ
因为是图文的感觉。
在这边，一两年放在歌西转不转。
第一次的感觉是我哇说有中国的文化和 hip hop 音乐的融合的感觉。
มันก็จะยากๆหน่อยเนาะด้วยความที่แบบเป็นต่างชาติด้วยอ่ะ
อืมร้องเพลงภาษาจีน
อืม
不着图，轮回风万重轮个不可盼。
มันจะมีคำภาษาไทยอ่ะ
เออ
这首歌对我来说很愉快，然后它也是完全是
เอาจริง
最开始的时候有一点
เออแต่เอาจริงอ่ะ ถึงทุกคนจะแบบมันยังไงอ่ะ มันก็จะมีสำเนียงของตัวเองอะเนาะ
再见。
เสียง Mika มันจะเซ็กซี่อ่ะ
อืมคือเขาลงไงเขาก็จำเสียงได้นะ
再见，再见，再见。
泡沫。OK，谢谢。
只身，好的好的，我知道。
嗯
最南边，碧海天，龙腾出海浪滔天。我一直说在刚出来
น่ารัก
做一个国风舞台，
สวยอ่ะ
没想到成团一个多月，终于迎来了，太难得了。
ตัวเล็กจัง
เฮ้ยหมานี่เขาชอบอ่ะแม่เขาเคยอยากเลี้ยงพันธุ์แบบนี้นะ
อืม
น่ารักดีเขาว่า
น่ารักเนาะ
这六七天能用的时间
แล้วดูเข้ากับสีแบบโซฟามากเลย
一个东北人来说，发音位置我们前后鼻音它是不太一样的。
有点像喊麦呢。
然后每句歌词对你来说特别难。
เขาใส่หมวกนี้แล้วเขาดูเข้าดีนะ
他唱的是这图，我可以这图。
这次的舞台难在哪里？
难在要吊威亚，我恐高。
碧海天，龙腾出海浪滔天。
OK，可以，来来来来来，可以。
剑锋千人跨着巍峨，滔滔江水走碧龙蛇。
Oh my god！我好久没有见狗狗了。
勾勒出壮丽河山。最东边下大雪，大雪飘在波河边。
感觉顺下来。
这图，
先只跟伴奏试一下吧。唯一难的地方就是连起来唱的时候，有些地方我嘴巴容易吃螺丝。
我担心不会还我中国。
对我。
我
<laughs>
我很期待这个舞台。这个舞台我们的编舞是 Ricky、Santa 跟老师们一起
ให้แบน
创作，真的很喜欢他们的风格。
แดเนียลแพทริกได้ไหม ก็ต้องแพทอะ
ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือเขาพากันซ้อมเต้นซ้อมร้องเพื่อไปงานนั้นใช่ไหม
我和李万一起
อืม
编舞的时候，李万说放松开心，
สองคนนี้ก็คือช่วยกันออกแบบท่าเต้น
所以我喜欢这个的时间。
อืม
我注意的的东西是
เขาดูแบบมีความเข้ากันได้อะด้วยความที่ว่าเขาเต้นเก่งทั้งคู่เนาะ
中国的风格，还有 hip hop 的音乐，还有INTO one 的风格，是三个融合。
ก็เลยแบบเหมือนสนุกไปกับมันด้วยอะ
啊，这次编舞灵感来源是中国古代的自然风光。对，like 这个动作看起来像啊、uh, tree，我想要有吸引力和呃冲击力。
น้องแพทหล่ออ่ะคือตอนที่เขายังอายุสิบเจ็ดอ่ะ
เขาโตไวเนาะ
อืมโตไวแล้วก็หล่อด้วย
อืม
คือหล่ออ่ะคือยิ่งโตยิ่งหล่อ
รู้สึกว่าเด็กสมัยนี้โตเร็วมากเลยอะ
ดูกล้าม Liu Yu ดิ
เขาดูเสื้อนะรู้สึกมันตัดเอาเองเลยอะ
Liu Zhang ก็คือต้องพยายามมาก
อืมอืม
哎，像小九、A K 他们学学的都蛮快的，从他们来到现在，他们就一直在练。
เขาดูเหมือนเขาเต้นไม่ค่อยเก่งเนาะ
ๆน้องนายไม่ไม่เซ็ตผมแล้วดูดีอ่ะน่ารักเนาะ
我不是少了一天练习而已，
อืม
所以对我来说
สันกรามชัดมากเลย
就有一点难，因为
ใส่หมวกก็ เออ
พี่กรชิต
要好好控制身体，然后我还要练习很多。
คือเขาเป็นคนที่สูงแล้วแบบแขนขาเขายาวอ่ะ
อืม
เขาก็เลยต้องแบบ
เขาอันนี้ตัวลงหน่อยใช่ไหมเวลาแบบอันเนี้ย
อืมใช่ ก็คือจำกัดพื้นที่
แต่เขาสูงจริงอะ
รอพี่อ่ะพวกเนี้ย
อืม
หล่ออ่ะโอ้
ตั้งแต่ละคนแบบอื้อหือออกจากช่วงมามีแต่แบบหล่อขึ้นหล่อขึ้นทุกคนอะ
Zhang Jiayuan ตอนที่โซคือเขาแบบเขาอยู่ในวงเออวงที่มีแต่พี่ๆอ่ะเออ
อืม
พี่ๆก็โอบเขาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
到最高点太矮了，可以冲破天空。好高啊！我有我有点吐了。
紧张吗？ก็คืองานนี้คือต้องขึ้นสเต็ป
จะซื้อไปกันไหม อุ้ยแต่มันก็น่ากลัวจริงนะ
แล้วคือสูงมากดูไอ้ตรงนี้นั่นดิ
คือมันจะเริ่มแบบลงมาเรื่อยๆใช่ไหม มันก็น่ากลัว
แล้วดูแบบมันมีที่จับแค่สองข้าง
对，一定要斩到这里。
เดิน
เกรงเลยอ่ะ
เลย โอ้ยเหลือคือโชว์ความสูง
เขาก็กลัวดูดิ อันนี้คือเขาให้ลงก่อนใช่ปะ
很害怕。
น่ารัก
我本来以为我不会害怕，要不我帮你带上水来试一下，你试一下你就知道了。
ดูดิขนาดแบบต้องขึ้นที่สูงอ่ะน้องนายยิ้มหวานเลย
อุ้ยมันสูงมากเลยอ่ะเขากลัวแทนเลยอ่ะ
จริงมันสูงมากเนาะเวทีอะไรสูงขนาดนี้
ถ้าเราอยู่ประมาณขนาดนั้นเท่ากับตึกชั้นหนึ่งเลยอ่ะไม่ใช่ตึกชั้นหนึ่ง ตึกแบบสูงๆอะเนาะ
ไม่มาแล้ว น้ำเยอะ
เออน้ำเยอะจริง
ไม่สเตจน้ำ
เอาจริงด้วยความที่ต้องเต้นกับน้ำนี้ก็น่ากลัวนะกลัวลื่นอ่ะ แล้วเวลาเต้นไปน้ำมันก็แบบจะกระเซ็นอะเนาะ
ให้มันหล่อเอง
อืม
呃，我觉得你等一下，我觉得你可以往斜前踩一下。
อ๋อ
มีความเตะน้ำอ่ะ เออแต่ว่ามันก็ต้องแบบเตะน้ำเตะน้ำให้มันกระเซ็นขึ้นเนาะ เออเอาจริงๆอ่ะ Santa เขาอยู่เหมือนอาจารย์จริงเหมือนคนสอนเต้นเลยเนาะ บางทีสมมตินะถ้าเขาไม่ได้เป็นเนี่ยเขาก็คงจะ เป็นคนสอนเต้นคนหนึ่งเขาว่า
Six, seven, eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight, one.
น่ากลัว
这人跑得太吃力了，但我觉得还是不要跑了。
太近了。
对，非常近。別に中に入れなかったら入れなかったで別に走らないで。
就ちょっと formation，就我们
ก็คือ เอ เค ก็คอยสื่อสารด้วยไง
อืม
那我们一直练。
Four, five, six, seven, eight,
อันนี้เขาพยายามซ้อมจะได้ว่าเวลาแบบแสดงจริงๆมันจะได้มีข้อผิดพลาดเท่าไหร่ถูกไหม ว่าถ้าเราเจออะเราจะได้แก้ไขทัน
ใช่ลองเดินสังเกต เออน้องนายตอนถ่ายจากเห็นไอ้ภาพจากบ้านทรายอ่ะก็คือน้องนายที่ใส่ชุดเนี่ยหวานมาก
อืม
เป็นทุกอย่าง
เออ ตาช่างแล้วหนึ่ง เอ้ยตาช่าง <laughs> ช่างช่างกล้อง <laughs> ช่างกล้องแล้วหนึ่ง ดูดิ เขาเข้าใจแล้วทำไมถึงห้ามร้องเพลงนี้
เรือล่ม
เออเรือล่มไง ไม่เป็นมงคลไง
ชอบเลยอ่ะ เนาะสวยอ่ะ
อืม
อย่างกับภาพวาดภาพหนึ่ง
ด้วยความที่ว่าเขาเต้นแบบทางจีนอะเนาะ
อืม
เขาก็เลยแบบขาอ่อนอะ
ว้าวเท่ เท่อะโอ้ย
หมุนตัวสามร้อยหกสิบองศาเลยแต่ละคน
ข้างล่าง
真的很重，毫不夸张，这个起码有四五斤有。
แล้วคือต้องใส่เต้นอะคิดดูดิก็ Liu Yu คือตัวเล็กก็จริงนะแต่คือเขาเป็นคนที่ออกกำลังกายไง
หนักเนาะ อืม
特别的沉。
น่ามันน่าจะหนักจริงๆอ่ะทุกคนบอกว่าหนักมาก
ว่างดิ หล่อมาก
健身器材。
โอ้ยจะพูดไงจะบอกว่าหล่อก็หล่อจะบอกว่าสวยก็สวยเอ้
เฮ้ย น้อยเวลาเขาใส่ผมนี่คือหล่อเลยนะ
ย จริง
两个节目，
น้องเสยผมไม่บ่อยอ่ะ
我觉得今天我们舞台很大。
Lin Mo 说他紧张，我说他明明已经有了八年舞台经验。我我可是你前辈。是的，这是我的行业前辈。
ดูดิ อ๋อ
กล้องเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
明天我们要去南京，对吧？但是呢，现在只有七张头等舱，四张经济舱的票，所以我们要
เฮ้ย
抽签。
ขอรู้สึกว่าคนได้ชั้น first class คือดีมากเลยนะ
噔噔噔，这个签已经放好了啊，我们来给先摇一摇，为了公平公正，我们先给它摇一下，
แต่อย่างน้อยก็แบบแล้วแต่ดวงแล้วอะ
抽吧，
ว่าใครจับได้อะไร
让命运决定你们的。
First class ปะ
来，next，Bo Yuan，Zhou Keyu。
โอ้ยมันดูสับสนวุ่นวายไปหมดเลยมองไม่ออกแล้ว
哇，你看这霸气的，看这霸气的，Lin Mo 是什么？头等。
ทำไมโมนิ่งจัง
ประหยัดหรือเปล่า
啊
我是头等，谁说头等？
？OK，我们就这样决定了我们的我们的呃这个飞机旅程了，明天见，拜拜。
จากที่เราดูจบแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าเริ่มแรกเนี่ยเขาก็ กำลังอัดเสียง
อืม
ซึ่งเป็นเพลงภาษาจีนล้วน มันก็ค่อนข้างยากกับ
ใช่ ชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาติ แต่มันก็ไม่ง่ายสำหรับคนจีน เพราะว่าคือด้วยความที่ว่าคนจีนเนี่ยมันจะมีหลายสำเนียงใช่ไหม
อ่า
มันก็ต้องปรับสำเนียง
ใช่
ใช่
ด้วยความที่เขาเป็นแบบ เรียกว่าอะไรดีประเทศเขา
คนเยอะแบบมันมีหลายภาคหลายสำเนียงอะแบบตงเป่ยอะไรเงี้ยหรือปักกิ่งเงี้ยใช่ไหม
คนเยอะ อ่า ใช่
อืม
มันก็เลยต้อง เหมือนเขาหาภาษากลางของเขากันไหม
อืม
แล้วก็อะไรอีกอะ
ก็คือจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการซ้อมในห้อง ก็คือเอ้ยเดี๋ยว จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการซ้อมในห้อง Rikimaru กับ Santa เนี่ยเขาก็จะคอยช่วยเพื่อนๆเนี่ย ในการซ้อมก็คือ Santa กับริกิเขาเป็นคนที่ออกแบบท่าเต้น
ใช่
ซึ่งคนที่อ่อนก็คือ เอ เค แล้วก็น้องหนาย ก็คือเป็นคนที่อ่อน เขาก็จะคอยช่วยจะคอยสอน ซึ่งน้องนายกับ เอ เค เนี่ยเขาก็พยายามมากๆ ก็คือซ้อมบ่อยมากๆใช่ไหม
อืม
หลังจากนี้ก็จะเป็นการซ้อม stage ในเขาเรียกว่าอะไรนะ มันคือการซ้อม อ่าเขาเรียกว่าไงบนเวทีจริงอ่ะ
อืม
ใช่ ก็จะเห็นแบบพี่ Bo Yuan เขาค่อนข้างจะมีปัญหากับน้ำ เพราะว่าเตะแบบ
ใช่
ตรงๆอ่ะ แล้วน้ำมันกระจายเออ
แล้วมันก็เซ็นมันก็ เรียกว่ากระเซ็นเหมือนเนาะ
เออใช่
มันกระเซ็น
มันเป็น stage น้ำ แล้วมันก็อาจจะมีปัญหาการลื่นได้ใช่ไหม
ใช่
เขาก็เลย บอกว่าให้เตะเฉียงหน่อยอะไรเงี้ยแล้วพี่ป๋อก็คือบอกปุ๊บทำได้เลย
อืม อืมเขาเก่ง
อืมใช่ มันก็ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าไง งานมันต้องออกแบบมาให้ดีใช่ไหม
อืม
เขาก็จะดูในจอมอนิเตอร์ว่าเฮ้ยแบบเนี้ยไอ้ที่เราทำอ่ะมันออกมาดีไหมอะไรเงี้ย
ใช่
แล้ว
ถ้ามีปัญหาเขาก็จะได้แก้
อ่า Santa เนี่ยเขาก็เป็นคนที่ช่วยดูเขาเรียกอะไร ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ถูกไหมต้องขยับหรือว่ายืนห่างกันเท่าไหร่เนี่ย
ใช่
ก็คือจะเห็นได้จากตอน stage อ่าเบื้องหลัง stage แกมมี่
อืม
คือเขาก็จะแบบหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าอะไรนี่แหละวันเนี้ย
เออ
ใช่
เหมือนเขาคอยควบคุมจังหวะด้วยหรือเปล่าถ้าเขาบอกหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม พอ Santa เนี่ย เขาเหมือนกับว่าดูเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาปรึกษากับเพื่อนในวงว่าต้องทำไง เอ เค ก็จะเป็นคนช่วย
อืม
ในเรื่องของภาษา ก็คือแปลจากภาษาญี่ปุ่นให้เป็นภาษาจีน หรืออาจจะแบบภาษาจีนแล้วไม่เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าน้องแพทกับน้องนาย เขาถึงจะเก่งจีนก็จริงอะแต่แบบมันก็ตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้ขนาดนี้ใช่ไหมอืมใช่
อ่าใช่
สุดท้ายก็คือ First Class ก็คือการจับฉลากเลือกเขาเรียกชั้นบิน มีชั้นประหยัดแล้วก็
ใช่
First Class แต่เราอะมองไม่ออกใช่ไหม
อืม
ว่ามันคือ First Class หรือชั้นประหยัด
ใช่แต่ที่เขาดูนะอันนี้อันนี้เขาไม่รู้เขาเข้าใจถูกหรือเปล่านะ
อืม
ก็คือถ้าจับโดยชั้น first class เหมือน มันจะยาวกว่าชั้นประหยัดหรือเปล่าเพราะชั้นประหยัดตอนเขาดูมันมีประมาณแค่สองตัวหรือเปล่านะถ้าจะไม่ผิด
อืม อ๋อ
แต่ว่าชั้น first class อ่ะมันจะมีข้างล่างมันจะเหมือนเขียนยาวอ่ะเขาก็เลยคิดว่าน่าจะใช่แต่พอไปดูอีกเขาก็เอ๊ะมันใช่หรือเปล่า
อืม จริงเพราะว่า
มันก็งงๆอ่ะ
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบ มัว ตัวไอ้นั่นอะ
อืม แล้วกล้องเขาก็หันเร็วด้วยบางทีอ่ะแต่มันตอนแบบปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย
ในในกระดาษใช่มันพึบพับพึบพับ อือฮึ
มันมองยาก
จริง แล้วตอนที่เราอะดูอะเราประทับใจน้องนายมาก <laughs> ด้วยความที่คือในเนี้ยเป็นตอนที่เขาอะ ไม่เซ็ตผมเลยเนาะ
<laughs>
ใช่ แม้แต่เขาอะยืนอยู่ข้างหลังเพื่อนอะเราเราเห็นเราก็รู้สึกแบบหวั่นไหวอะเพราะว่าน้องเขาหล่อมาก
อืม
จริงเป็นวันที่เราได้เห็นร่างพี่กรชิตเยอะที่สุด แล้วก็มีร่างน้องนายอะให้แบบน่ารักเวลาอยู่กับเพื่อนเนี้ย
อือหือ
ใช่เป็นวันที่เราชอบมากถ้าใครติดตามบ้านบ้านไซอะ ตั้งแต่จะเห็นตอนที่น้องนายใส่เสื้อแขนกุดอะ แล้วยืนจับเขาเรียกนะ จับไอ้ตรงเสาอะ
อืม
เออสวยมากน้องนายสวยมาก แล้วตอนที่ อ่าวันที่เขาแสดงอะ
อืม
น้องนายแบบเสยผมอะเออนั้นเราแบบพี่กรณ์ชิดมาเลย ตอนที่ไปดูบ้านไซอะจะเห็นได้แบบที่จะหล่อจะหล่อก็คือหล่ออะจะมองว่าสวยก็สวยเงี้ยเออมองว่าหล่อก็หล่อมองว่าสวยก็สวยใช่
อือหือ
สุดยอดมากๆวันนั้น ก็ถ้าเกิดว่าเราพูด อ่าอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ
ถ้าชอบคลิปเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดถูกใจ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ก็เราพบกับ อี พี ต่อไป ในเร็วๆนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนได้ขอจบการ react เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ